สวัสดีค่ะ เนื่องในวันฮาโลวีนนะคะพลอยก็มีการ์ตูนมารีวิวเป็นการ์ตูนผี ไม่มีความรู้ใดๆทั้งนั้น อาศัยว่าอ่านแล้วชอบ มีชื่อเรื่องว่ากระสือสาว ฉบับนิยายภาพนะ ของสำนักพิมพ์ทานบัวแก้วนะคะ เรื่องเอกของทวีวิษณุกร ที่หน้าปกนะคะเขาเขียนไว้ว่า นิยายภาพอมตะจากปลายพู่กันของบรมครูผู้เจนจัดเรื่องกระชากขวัญสถานวิญญาณโด่งดังสุดขีดจนถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครเวทีซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็จะเป็นเรื่องของกระสือสาว แบบตอนแรกก็เป็นผู้หญิงธรรมดาแล้วชีวิตก็ผกผันทำให้ต้องเป็นกระสือโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยนะว่าเขาเป็นกระสือ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตไปในแต่ละวันมีสามีมีลูกต้องไปผจญภัยพบกับเหตุต่างๆนะคะมีทั้งความลับลมคมใน มีการไปให้พระอาจารย์ช่วยมีการให้ฤาษีช่วยมีการแบบ เยอะมากๆกับทุกอย่างที่เราจะนึกออกอะในพล็อตของหนังไทยแล้วตัวละครเนี่ยนะคะมีความพลิกผันอยู่เยอะเราจะไม่สามารถเดาได้เลยว่าเนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปทางไหนแล้วเราจะเจอผีอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่าการ์ตูนผีไทยอะที่มันเล่มบางๆอะเขาจะมีความแบบ สมมติเนื้อเรื่องมันดำเนินไปใช่ป่ะตึ้ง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  แล้วมันเกิดมี ปมอะไรบางอย่างปมนั้นมันจะคลายอย่างรวดเร็วเลยอยู่ดีๆมันก็คลายปึ้ง แล้วก็ดำเนินไปสู่จุดจบเพราะว่า เนื้อเรื่องอ่ะมันจะต้องกระชับใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันมีความอย่างนั้นอยู่เหมือนกันสมมุติว่าตัวละครเนี่ย มันทำผิดพลาดอะไรบางอย่างอ่ะแล้วอีกแป๊บเดียวเขาจะตกตะกอนเลย คือโฉงชาง ไม่จำเป็นต้องตีความเพราะว่าเขาบอกเรามาเลยนะคะเขาแบบตกตะกอนอะไรได้ในหัวเขาจะคิดออกมาให้เราเห็นอ่านกันได้จะๆเลยนะคะ ภาพก็ดีมากให้ดูอย่างภาพนี้นะ เฮ้ย ผีไทยทั้งหมดที่เราจินตนาการได้นะมันจะอยู่ในนี้แล้วก็เหนือกว่าที่เราจินตนาการได้มันก็จะอยู่ในนี้ด้วยเล่มนี้เหมาะสำหรับมัธยมขึ้นไปแล้วแล้วกันนะคะเด็กประถมยังไม่อยากให้อ่านเท่าไหร่เพราะว่ามันมีภาพที่ล่อแหลมอยู่เยอะไม่ว่าจะเป็นภาพของซากศพ สัตว์คนหรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างล่อแหลมนะคะมันก็จะมีอยู่ในเล่มนี้ด้วยแบบโจ่งครึ่มเลยทีเดียว ความโป๊เปลือยก็มีอยู่อย่างโจ่งครึ่มด้วยในบางโมเมนต์ จะเปิดให้ดูรูปหนึ่งเนี่ย ถามจริงผี ไทยมันมีอันนี้ด้วยหรือ มันให้ความรู้สึกแบบนิยายที่เหนือจินตนาการคือพลอยก็ไม่ได้เชี่ยวชาญผีไทยขนาดนั้นนะคะเท่าที่เคยได้ยินมาก็มีในเนี้ยทั้งหมดเลยเราอาจจะได้ยินผู้ใหญ่เล่ามาว่าผีต่างๆนู่นนี่นั่นแต่เรานึกภาพไม่ออกใช่ไหมอันเนี้ยก็จะช่วยสร้างภาพในหัวให้เราแต่พลอยไม่ได้บอกว่าในนี้ถูกนะคะเพราะว่าไม่เคยเจอของจริงเหมือนกันเราก็ไม่ได้อยากเจอ สำหรับคนที่จะอ่าน ถ้าคนอ่านการ์ตูนอยู่แล้ว ตัวหนังสือมันเยอะมาก เนื่องจากว่ามันเป็นนิยายภาพ นะคะ มันก็เลยอาจจะต้องมีตัวหนังสือเยอะมั้ง ลักษณะของฟอนต์เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์แบบการ์ตูนผี เล่มละ5บาท10บาท สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้มันไม่มีแล้วแหละ5บาท10บาท แล้วเขาก็วาดละเอียดมากๆเลยอะ ให้ดูแบบ เห็นปะ กระสือ สนุกมาก บอกเลยนะว่าควรค่ากับการซื้อ ถึงแม้ตัวหนังสือจะเยอะ แต่ ถ้าเราผ่านช่วงแรกไปได้ เราจะเริ่มชินแล้ว พลอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านนิยายเลย นิยายเรื่องเดียวที่พลอยอ่านก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ทั้งที่ปกติเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าก็จะอ่านพวก เรื่องสั้นหรือเรื่องอะไรที่เป็นความรู้อ่ะ ก็จะอ่านได้ดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นนิยายเพียวๆนะพลอยไม่ค่อยอ่านเลยนะคะ แต่ว่าเล่มเนี้ย พอเราจัดมันเป็น category การ์ตูนน่ะ เราก็เลยเปิดใจลองอ่านดู ตัวหนังสือมันจะเยอะมากๆแบบ มหัศจรรย์ใจอะว่าเฮ้ย นี่มันยังอุตส่าห์แบบวาดละเอียดขนาดนี้เขายังอุตส่าห์ใส่ตัวหนังสือได้เยอะขนาดนี้ด้วย การจัดเรียงฟอนต์เนี่ยไม่ได้อ่านยาก อ่านง่ายนะคะ กระดาษ จับลื่นมือไม่ได้บาดมือเลยนะคะ แล้วก็นิ้วไม่ดำถึงแม้ว่าจะเป็นหมึกดำที่เยอะขนาดนี้ก็ตาม คุณภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ตอนที่พลอยซื้อมาพลอยซื้อจาก T on T อีกแล้ว คนอื่นอาจจะลองไป search ดูใน Shopee Lazada หรือว่าอะไรเงี้ยนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เขาอ่ะจะขาย เป็น2เล่มประกบกันมานะคะ จะมีเล่มหนึ่งที่เป็นตัวหนังสือเพียวๆเลยนะ มันก็จะบางกว่านี้ แล้วก็จะมีเล่มนี้ พลอยได้มาในราคาประมาณ110บาท ตอนที่พลอยไปดูเนี่ย มันมีอยู่อีก 3-4 แพ็ค ก็ไม่รู้ว่ามีใครจะซื้อไปแบบพลอยหรือเปล่า แต่มันสนุกมากๆ มันไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะ นอกจากมันสนุกมากเลยอะค่ะ เรื่องราวเนี่ย ถ้าใครชอบพวกล่องไพร หรือว่า อะไรนะ หนังสือที่เป็นแบบ คือพลอยไม่ได้อ่านหรอกนะ แต่ว่าพ่อพลอยอ่าน แล้วพลอยเป็นคนซื้อพวกชุดหนังสือ ล่องไพรเพชรพระอุมา ให้พ่อ แล้วก็จะได้รับฟังจากเขาว่า เรื่องราวมันเป็นประมาณไหน ใกล้เคียง เราจะเดาเรื่องที่ดำเนินต่อไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการเข้าป่าอยู่ มีจอมขมังเวท มีฤาษี มีหมอผี คือ อีกนิดนึง จะครบถ้วนทั้งหมดเลยในโลกนี้ก็คือต้องมีเอเลี่ยนอ่ะ สนุกมากๆ ไปซื้อกันนะคะ เล่มนี้กระสือสาว ฉบับนิยายภาพ คือพลอยอ่านเฉพาะเล่มนี้ ไอฉบับที่เป็นแบบตัวหนังสืออย่างเดียวอ่ะพลอยก็ไม่ได้อ่านเหมือนกันนะคะ เพราะคิดว่าคงเป็นเนื้อหาเดียวกันหลังจากที่เปิดคลี่ๆดูแล้วนะ ภาคภูมิใจในตัวเองอะที่ไปซื้อมาได้ ต้องใช้สมาธิมากเหมือนกันในการอ่าน มันจะมีภาพโหดๆอยู่เยอะมากเลยนะ เนี่ย คือพลอยชอบอะ พลอยชอบมากกว่าจุนจิอิโต้อีก เพราะว่า มันมีความไทยอยู่ด้วยมั้ง แล้วเราก็รู้สึก อินอะเรารู้สึกภูมิใจที่แบบว้า เฮ้ย เราก็มีเรื่องแบบ feel นี้นะ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะค่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีภาพหมอผี ดูดิ มันคือความแบบ ละเอียด ในการวาดจริงๆอะสมแล้วที่เขาเขียนว่าแบบจากปลายพู่กันของบรมครูอะ ไปซื้อมาเลย อ่านในช่วงวันฮาโลวีน ต้องใช้เวลาอ่านหลายวันหน่อย เพราะว่าแบบพออยากจะอ่านเพื่อแบบจดจำเนื้อเรื่องเข้าไปด้วยอ่ะพลอยก็ใช้เวลาค่อยๆอ่านทีละหน่อยทีละหน่อยใช่ป่ะ แต่สุดท้ายก็คือจำไม่ค่อยได้หรอก อ่านไปแล้ว2รอบ แล้วก็รู้สึกว่าอ่านรอบ3รอบ4ได้ไม่เบื่อ เพราะว่า เขาอัดแน่นมาจริงๆ อ่านกันนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ